สวัสดีค่ะทุกคน ปูก็จะมาเปิดกล่องนะคะ เป็นกระเป๋านะคะ ที่ได้มาในช่วงลดราคา Winter Sale 2023 นั่นเองค่ะ จริงๆแล้วกระเป๋าของ Amani Exchange ใบนี้นะคะ ปูก็ดูมาประมาณปีครึ่งแล้วนะคะ ก็คิดว่าตอนช่วงก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ย คือเป็นราคาที่ยังลดลงมาที่ยังไม่อยู่ในงบประมาณที่ตั้งไว้นะคะ แต่พอช่วง Winter Sale 2023 เนี่ย มันเป็นลดราคาอยู่ที่ 10% แล้วก็เป็นราคาที่ตั้งไว้ควรจะอยู่ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นราคาที่น่าพอใจ ปูก็เลยตัดสินใจซื้อมา แล้วก็เป็นการที่ดูมาประมาณปีครึ่งแล้วนะคะ ไม่ใช่ตัดสินใจแค่วัน 2 วันหรือว่าอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะคะ คือดูมานานมากแล้วนั่นเองค่ะ ก็พอมาช่วง Winter Sale 2023 เนี่ยก็เป็นอะไรที่ราคาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ถูกใจมากๆ ก็เลยตัดสินใจซื้อนั่นเองค่ะ แล้วก็คือมันก็มีคุณภาพที่ดีด้วยนะคะ ทั้งหนังเอยทั้งฟังก์ชันเอยนะคะ เดี๋ยวปูก็จะมาเปิดไปให้ดูด้วยกันค่ะ แล้วก็คืออยากจะบอกว่าคนที่ซื้อของออนไลน์นะคะ ก่อนที่จะทิ้งพัสดุไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงที่เราได้มานะคะ หรือว่าเป็นกล่องที่เราได้มาเนี่ย ก่อนที่จะทิ้งนะคะ ให้ฉีกชื่อตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะปูก็ฉีกไปแล้วนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เวลาปูได้รับพัสดุมานะคะ ปูจะไม่ทิ้งไปโดยที่เราไม่ดึงชื่อหรือว่าไม่ฉีกชื่อเราออก เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ก็ต้องฉีกชื่อของเราทิ้งก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ติดมากับถุงหรือว่าติดมากับกล่องนั่นเองค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าการฉีกชื่อออกนะคะ ก่อนที่จะทิ้งพัสดุไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องกระดาษหรือว่าถุงกระดาษเนี่ย มันเป็นความที่ เราก็สร้างความปลอดภัยให้กับตัวเราเองนะคะ เพราะว่าเวลาเรามีพัสดุส่งมาเนี่ย มันก็จะมีทั้งชื่อที่อยู่เรานะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เราด้วยนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่ save ตัวเองนั่นเองค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ปูก็ต้องทำลายนะคะ ก่อนที่ปูจะเอากล่องนี้ไปทิ้งนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นถุงที่ติดชื่อที่อยู่เรามานะคะ เป็นพัสดุที่เราได้รับทุกชิ้นเลยค่ะ ก่อนที่จะทิ้งไปเนี่ยต้องฉีกชื่อทิ้งก่อนนะคะ คือทำลายก่อนแล้วก็ทิ้งกล่องไปเราก็จะได้สบายใจ เพราะว่ามิจฉาชีพทั่วโลกระบาดไปเยอะมากๆเลย ก็ต้องระวังตัวเองนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เพราะว่าปูก็เปิดกล่องรอไว้เท่านั้นเอง แต่ว่าด้านในเนี่ยยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะคะ จะบอกราคากระเป๋าใบนี้นะคะ ถ้าไม่ลดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 120 ยูโรค่ะ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 4,400 บาท แล้วก็ถ้าเป็นราคาที่ปูได้มาเนี่ยคือลดลงมาแล้ว 40% นะคะ ก็เหลืออยู่ที่ 78 ยูโรค่ะ ก็คิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 2,800 บาท แล้วก็เป็นกระเป๋าหนังที่ดีนะคะ แล้วก็มีดีไซน์ที่แบบสวยๆนะคะ เรียบๆง่ายๆ แล้วก็เป็นอะไรที่ใช้งานเนี่ยน่าจะ work มากๆ เพราะว่าปูก็ดูมาประมาณปีครึ่งนะคะ ก็ไม่ได้ตัดสินใจปุ๊บปั๊บเลย แล้วก็ได้ราคามาเป็นที่น่าพอใจ เพราะว่าคงจะไม่มีราคาที่ถูกลงไปกว่านี้แล้วก็คิดว่าราคานี้ถูกอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อมาไม่รอช้านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าผ่านช่วงโปรนี้ไปก็คงไม่ได้ราคานี้แล้วนั่นเองค่ะ แล้วก็อันนี้เว็บไซต์อันนี้นะคะ ปูก็สั่งของเขามา กับก่อนหน้านี้เป็นกระเป๋า1ใบมาแล้วนั่นเองค่ะเพราะว่าปูก็เป็นสมาชิกของเขาอยู่นะคะก็เขาก็ดูแลแล้วก็ส่งจัดส่งเร็วมากๆเลยให้ของมาแบบแพ็คมาอย่างดีนั่นเองค่ะเนี่ยค่ะปูก็ยังไม่ได้เปิดนะคะแค่เปิดกล่องรอไว้เท่านั้นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มาเปิดดูกันเลยค่ะเพราะว่าปูก็จะได้นำไปใช้เลยนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าปูชอบรู้สึกว่าเขาเป็นแบบหนังที่มีความแบบว่ามันมีดีไซน์อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นแบบว่าฟังก์ชันที่ปูต้องการด้วยนะคะก็คือมันก็มีแบบแบ่งฟังก์ชันให้ด้านในเหมือนกระเป๋าใบอื่นๆที่ปูเคยมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะฟังก์ชันเขาก็จะมีแบบเป็นประมาณนี้เพราะว่าปูก็ชอบฟังก์ชันอะไรที่เขาแบ่งมาให้เลยนั่นเองค่ะ แล้วก็เขาก็มี ถุงมาให้ด้วยนะคะถุงสำหรับเก็บกระเป๋าค่ะชอบมากๆเลยเวลาแบบมีซื้อกระเป๋ามาแล้วก็มีถุงมาให้เก็บอย่างเงี้ยค่ะ ปูก็จะเอาถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานนะคะปูก็จะเอากระเป๋าเนี่ยค่ะเก็บใส่ลงไปนะคะเป็นการเก็บรักษากระเป๋านั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นของ Amani Exchange นั่นเองค่ะกระเป๋าใบนี้นะคะ มาดูด้านในกันค่ะ ก็ต้องเอาสัมภาระที่เขาใส่มานะคะก็เวลาเก็บกระเป๋าเนี่ยปูก็จะ บางทีปูก็ไม่ได้ทิ้งไอ้พวกนี้นะคะไม่ได้ทิ้งเพราะว่าเวลาเราจะรักษากระเป๋าเนี่ยเราจะให้เขาอยู่ทรงเนี่ยเราก็เอาพวกนี้แหละใส่ไว้เหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ก็ อันนี้ก็เป็นหูกระเป๋านะคะหู แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวที่ติดนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยค่ะคือมันกว้างมากแล้วปูก็ชอบแบบกระเป๋าแบบกว้างๆพื้นที่กว้างๆเพราะว่าของเยอะแล้วก็ใส่ของได้จุมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวปูจะแกะอันนี้ให้ดูนะคะ โอเคค่ะมาต่อกันเลยเพราะว่าปูก็ไปตัดทั้งตัวที่เป็นหูตรงนี้นะคะที่เป็นกระดาษแล้วก็ใส่หูกระเป๋ามาเรียบร้อยค่ะเป็นหูสะพายนะคะก็ฟังก์ชันด้านในเนี่ยก็ มีประมาณนี้ค่ะก็มีช่องตรงกลางนะคะแล้วก็มีด้านหน้าด้านหลังนะคะติดอย่างหนึ่งคือมันไม่มีช่องที่เป็นแบบช่องย่อยๆให้เราสักนิดนึงนะคะก็คือมันไม่มีช่องแบบช่องเล็กๆที่แบบว่าสองข้างอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความคุ้นเคยปูก็จะมีกระเป๋าที่มันจะมีช่องเล็กๆแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะก็สามารถใช้ช่องตรงกลางไปได้นั่นเองค่ะก็แล้วก็หนังเนี่ยมีความดีมากๆเลยคือแบบมันรู้สึกว่ามันจะมีความทนทานดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ มีความที่เป็นแบบตรงนี้นะคะที่เป็นอันนี้ยังไม่ได้ตัดออกนะคะก็เนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวที่เป็น Armani Exchange นั่นเองค่ะแล้วก็ตรงที่เป็นตัวกระเป๋าเนี่ยก็เป็นบ่งบอกเลยว่าเป็น Armani Exchange นั่นเองค่ะก็ปูก็เนี่ยค่ะเน้นดีไซน์อย่างเงี้ยค่ะเรียบๆง่ายๆแล้วก็ไม่มีอะไรเยอะแต่ว่าปูจะเน้นการใช้งานที่เราจะสามารถใส่ของได้เยอะนั่นเองค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ปูเคยซื้อ Michael Kors มาตัวนั้นอ่ะปูก็ยังใช้อยู่นะคะแต่ว่าปูรู้สึกว่ามันตื้นไปนั่นเองค่ะแล้วก็มันไม่สามารถอัดของอะไรได้มากกว่านั้นเพราะว่าคือปูรู้สึกว่าพอจะใส่ของเพิ่มไปเนี่ยมันเต็มกระเป๋ามากๆเลยแล้วก็ความตื้นของ Michael Kors ก่อนหน้านี้ที่ปูเคยมาเปิดกล่องเนี่ยมันตื้นแล้วก็มันบางทีปูใส่ของเข้าไปเนี่ยมันก็ดื้อเด้งออกมาอะไรประมาณนี้ค่ะคือมันไม่ลึกพอนะคะแต่ว่าใบนี้มันลึกพอที่สามารถจะยัดของเข้าไปเพิ่มได้แล้วก็มันก็มีความที่แบบว่าพื้นที่ก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะเนี่ยปูก็จะเน้นการใช้งานซะเป็นหลักแล้วก็เน้นดีไซน์ด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็รวมไปถึงราคาด้วยนั่นเองค่ะเพราะว่าถ้าไม่ช่วงที่เป็นลดราคาเนี่ยปูก็คงไม่ซื้อปูก็จะรอให้เขาเป็นช่วงลดราคาได้โปรโมชั่นนั่นเองค่ะปูถึงตัดสินใจซื้อนั่นเองค่ะนะคะก็เป็นประมาณเนี้ย เรียบๆนะคะ นั่นแหละก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ